เกมนี้นะครับจะคล้ายๆเกมนอนสู้ผีแต่ว่าคนละค่ายนะครับ แล้วก็ มีภาษาไทยนะครับนี่เกมนี้มีภาษาไทยนะ ก่อนเล่นนะครับก่อนเล่นเนาะ ให้ปิดเน็ตนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยาก เจอกับโฆษณาเยอะๆเนี่ยให้ปิดเน็ตเล่นนะครับ มันจะมี2โหมดนะครับ ก็คือกลืนกินฝันกับฝันเดี่ยวนะครับกลืนกินฝันเนี่ย จะเป็นโหมด เล่นเป็นผีนะครับ ผีเนี่ยจะมี skill อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็คือ skill โจมตีนะครับ แล้วก็ skill โล่ ไว้ป้องกันการโจมตีของป้อมนะครับ ถ้าเรายืนเฉยๆเนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดาช้าๆหน่อย แต่ถ้าเรากดรุนแรงเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ ไวนะครับ เนี่ยกดปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปดู การเล่นแบบคนดีกว่า โอเค เข้านอนนะครับ การเล่นคนเดียวคือการเล่นคนเดียวเลยนะ ไม่มีแบบพวกคอย support นะครับ ผีจะมาทั้งหมด 99 รอบ การอัพของเหมือนกันนะครับ มีป้อมนะครับ มี ผีตายง่ายนะครับ คือผีเนี่ย จะตายนะครับ แต่มาเป็นเวฟก็คือ เราจะต้องเล่นทั้งหมด อาจจะ 99 รอบนะครับ ถึงจะชนะผี คือถ้าเราอยู่รอด 99 รอบเนี่ย เราก็ชนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เล่นประมาณว่าเราจะอยู่รอดจนถึงเวฟที่เท่าไหร่นั่นเอง สามารถกดหยุดได้นะเอา ไปกดผิด เราจะต้องอยู่รอดนะครับ 99 รอบ ถึงฆ่าผีได้ผีก็ไม่ตายนะครับ ผีจะมารอบใหม่ เราสามารถกดหยุดนะครับ กดพักได้ เกมนี้ใช้พลังงานในการเล่นนะครับ เป็นหัวใจ การอัปเกรดคล้ายๆกับเกมนั้นเลยนะครับ อีกเกมหนึ่ง ของที่ต้องสร้างเนี่ย มีคล้ายๆกันนะครับ ก็คือป้อมปืนนะครับ กังหันลมจะได้สายฟ้า อันนี้จะเป็นการ รักษานะครับ ประตู โอเค ยิงผีไปก่อน นะผีตายปุ๊บนะครับ เกมยังไม่ชนะนะ เราจะต้องเล่นทั้งหมด 99 รอบนะครับ ก็คือ 99 รอบชนะนะครับ พยายามนะครับเล่นแบบ คิดว่าเราจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนมันจะสนุกกว่านะครับ ถ้าเราไปคิดว่าเฮ้ยโห99 รอบมัน โหใครมันจะไปอยู่รอดเนาะ โหผีมัน ตีแรงเนี่ยแบบเนี้ยครับยิ่งเลเวลสูงมันก็ยิ่งตีแรงเนาะแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เรา เบื่อนะครับ หงุดหงิดคือโหใครมันจะไปเล่นถึงใช่ไหม99 รอบแล้วชนะให้เราคิดว่านะครับให้เราคิดว่า เราอยู่รอดนะครับ ได้ นานแค่ไหน ทำแบบสถิติอ่ะหรือว่าไปแข่งกับเพื่อนก็ได้ อยู่รอดถึงเวลนั้นเวลนี้นี่แข่งกับเพื่อนนะครับอวดเพื่อนอะไรแบบนี้ เอามัวแต่คุย ลืมดูประตูนะครับ อะไรเนี่ย